Breaking news by Kookie.
หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมสหรัฐอเมริกาถึงให้ความสนใจกรีนแลนด์มากขึ้น จนกลายเป็นประเด็นระดับโลก คำตอบไม่ได้อยู่ที่การเมืองอย่างเดียว แต่อยู่ที่ ภูมิศาสตร์ ความมั่นคง และอนาคตของโลก กรีนแลนด์ตั้งอยู่ในตำแหน่งยุทธศาสตร์สำคัญ ระหว่างอเมริกา ยุโรป และรัสเซีย ถ้ามองแผนที่โลกจากด้านบน กรีนแลนด์คือจุดเฝ้าระวังของซีกโลกเหนือ สหรัฐอเมริกามีฐานทัพและระบบเรดาร์ในกรีนแลนด์มานานแล้ว ใช้สำหรับระบบเตือนภัยและการติดตามขีปนาวุธ โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวจากรัสเซีย นอกจากนี้ใต้กรีนแลนด์ยังมีแร่หายากจำนวนมาก ซึ่งจำเป็นต่อเทคโนโลยี อุตสาหกรรม และระบบป้องกันประเทศในอนาคต ในยุคที่หลายประเทศพยายามลดการพึ่งพาจีน อีกเหตุผลสำคัญคือ น้ำแข็งใน arctic กำลังละลาย ทำให้เกิดเส้นทางเดินเรือใหม่ กรีนแลนด์เป็นดินแดนปกครองตนเองภายใต้เดนมาร์ก และประชาชนในพื้นที่ไม่เห็นด้วย ถูกกดดัน หรือข่มขู่ การเคารพอธิปไตยยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด This is breaking news by Kookie. Greenland has become a key strategic focus for the United States due to its geographic location, security importance, and long-term economic potential. Located between North America, Europe, and Russia, Greenland plays a critical role in Arctic defense and surveillance. The U S already operates military facilities there, including early warning radar systems, making the region vital for national security. Greenland is also rich in rare earth minerals, essential for modern technology and defense industries, as nations seek to reduce reliance on external suppliers. As Arctic ice melts, new shipping routes emerge, turning Greenland into a future gateway for global trade. However, while strategic interests exist, international cooperation and respect for sovereignty remain central to global stability.